สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนกลับมาพบกับเนยอีกแล้วนะคะโดยวันนี้เนี่ยค่ะเนยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังถึงชีวิตนักศึกษาพยาบาลหนึ่งวันนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างค่ะโดยจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนตื่นไปจนถึงตอนนอนเลยนะคะจะบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจะเป็น feel แบบเม้าท์มอยสู่กันฟังนะคะโอเคก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะโอเคไปดูกันเลย เอกเยกเอกตื่นเช้าได้แล้วนะคะ ตื่นมาแคะขี้ตากันหน่อยนะคะทุกคน
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ไป ไปอาบน้ำกัน
มาแปรงฟันล้างหน้ากันก่อนเลยนะคะ เราจะบอกว่าตอนอาบน้ำนี้เรามี step การพูดด้วยนะคะทุกคนต้องรอฟังนะคะ แล้วเราก็อยากรู้ว่าที่อื่นมีแบบนี้กันหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ล้างหน้าแล้วดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้างไหมคะ สดชื่นมากเลย มาฟัง step กัน
พี่คะขอโทษค่ะเพื่อนคะขอโทษค่ะไม่ชอบให้ตองน้ำคนสุดท้ายคะ
ขอตัวไปอาบน้ำกันนะครับ หลังจากนั้นก็มาแต่งตัวไปกินข้าวกันนะคะ
น้ำที่ดี มังเฟลอ
ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าจะเห็นสีเสื้อไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายวันเดียวยาวๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ออกจากห้องกันค่ะ นี่ก่อนไปกินข้าวก็จะมาส่งผ้าซักกันก่อนนะคะ เราก็ส่งซักได้สามวันต่อสัปดาห์นะคะ ทีละเก้าชิ้นค่ะทุกคน นี่ถึงโรงอาหารแล้ว ก่อนเข้าไปก็จะวางกระเป๋าไว้ข้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีเมนูอะไรให้เรากินบ้าง ว้าว เยอะแยะเลย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเรียนกันนะคะ แล้วก็มีความแบกพัดลมมาด้วย ไปค่ะ
จะบอกว่าช่วงนี้นะคะจะเป็นการแบ่งกลุ่มเรียนออนไลน์กันก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบอยู่ในห้องที่เปิดแอร์ค่ะ แล้วก็มาหาหนังสือในห้องสมุดกันนะคะ ทำไมเราถึงไม่มาหาหนังสือในห้องหนังสือ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ทำงานแบบว่าส่งอาจารย์ในประมาณนี้นะคะ ไมโลที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่อย่างใดแต่ว่าชอบกินนะคะ เที่ยงแล้วไปหาอะไรกินกันนะคะทุกคน นี่เที่ยงนี้ขอเสนอเมนูเกาเหลาน้ำตกค่ะ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปห้อง แอล อาร์ ซี กันนะคะทุกคน มาฝึกหัตถการการเตรียมตัวก่อนขึ้นตึกค่ะทุกคน ถ้าใครอยากดูชีวิตนักศึกษาพยาบาลตอนขึ้นตึกนี้นะคะ ก็เม้นต์มาบอกกันได้เลยนะคะ อันที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นการฝึกเจาะเลือดค่ะ แล้วการให้ยาทางหลอดเลือดดำนะคะ เตรียมยานะคะ หัตถการที่เราทำอีกก็อย่างเช่นใส่สายสวนปัสสาวะ การใส่สาย เอ็น จี Tube แล้วก็วัด vital sign นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาของตอนที่เรียนอยู่ปีสองนะคะ
เป็นไงบ้างเหนื่อยกันไหม
เหนื่อยมาก สภาพไม่ไหวแล้วค่ะเหนื่อยมาก
สภาพไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสั่งข้าวมากินกันนะคะ
เสื้อสีเขียวสีชมพูเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราสั่งฟู้ดแพนด้ากับแก๊ปมานะคะ นี่เปิดตลาดนัดได้เลยนะคะนี่ทุกคน เย้ได้ของแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเรากินอะไรอาอาหารเย็นมื้อนี้นะคะเราก็คือสุกี้นะคะ มีหลายอย่างปนเปกันไปหมดนะคะอาโซยค่ะ เราก็จะมาสวดมนต์นะคะ ตอนประมาณหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เพื่อให้จิตใจเราผ่องใสนะคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมาหากิจกรรมคลายเครียดนะคะ อย่างเช่นเกมเศรษฐีนะคะ แล้วก็เล่นบิงโกนะคะ กินเงินกันหรือเปล่าอ๋อไม่รู้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาอ่านหนังสือ อุ๊ย ดูเป็นคนดีนะคะ จะบอกว่าไม่ได้อ่านทุกวันนะคะ เพราะว่าบางวันเราก็ไปดู Netflix หรือว่าดู TikTok นะคะ ใกล้ถึงเวลานอนแล้วเราขอเล่นละครใบ้ต่อนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนอนกันหมดแล้วนะคะ โอ้ร้อนเองอีกแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากให้เราทำคลิปแบบไหนอีกนี่นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าเราทำได้เราก็จะทำ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ อ๋อ เราก็จะไม่ทำนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะไม่มีอะไรมากค่ะ จะขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอิลี ขอบคุณอีหลอนะคะ ก็ไปนอนแล้ว Good night.